นี่ชื่ออะไรนะชาวเดอร์
สวัสดีค่ะ วิธีการ
ของชาว
ที่จะเปิด
นี่จะเป็นอาหารประจำตัวเธอตอนที่เธอเป็นเจ้าของร้านนะนะเพราะว่าฉันขอประกาศว่าเค้กนี่ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
บทเรียนนะคะ ผ่านสมาร์ททีวี เรามีสมาร์ททีวีนะคะ มาใช้คีย์บอร์ดเพิ่มเติมเพื่อความสะดวกในการพิมพ์นะคะ คีย์บอร์ดเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็น
กลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว
จะเป็น หัว ยูเอส
จากนั้นเมื่อชาวเดอร์โตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว
บี นะคะ เสียบกับข้างหลัง
ทุกคนก็ได้มีชีวิตตามทางของตัวเอง
ถ้าใครมีคีย์บอร์ดก็ก็ใช้คีย์บอร์ดนะ
ทรัฟเฟิลไปอยู่ที่โบค่ะสาวๆจ๋า
ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ ให้กด Enter
กอร์กอนโซล่าก็มีความสุขเพราะเขามีผู้หญิงเอาไว้
ที่คีย์บอร์ด แล้วก็เลื่อนลูกศรมาสองสามครั้ง
นาย
กด Enter
เย้แต่ฉันสูงกว่านายนะ
แล้วก็
ตอนนี้ฉันสูงกว่าแล้วฉันชนะ
มันเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเสร็จแล้วนะ ทีนี้วิธีการจะเข้าให้ไปที่ Smart Hub นะคะ
โอ้ดีใจด้วยนะ
อ่ะ นายอย่ามาดีใจด้วยนะ
แล้วก็ไปที่เว็บเบราว์เซอร์
อิจฉาไงแล้ว
รอโหลดเว็บนะคะ มันจะขึ้นมาให้เป็น Google ค่ะ ทีนี้พิมพ์คำว่า D เอาภาษาทำไมเปลี่ยนฟอนต์อ๋อ เดี๋ยว เลื่อนไปคลิก Enter สักครั้งนะคะ Enter สักครั้งหนึ่ง แล้วก็แต่มันไม่ติดนะ พิมพ์คำว่า D L T V นะคะ E Y แล้ว T V ป นี่ขึ้นแล้ว จะใส่ปเอาใหม่ปหนึ่งปสองเนี่ยค่ะ มีปสองขึ้นมาใช้รีโมทนะคะ เลื่อนขึ้นไปบังคับ มาแล้ว กด Enter นะคะ กดตกลงนะ แล้วก็มาเลือกรายวิชานะคะ เนยเรียนวิชาอะไรวันนี้ลูก
เออจะเรียนวิชา อยากเรียนวิชาภาษาไทย
ภาษาไทย เลื่อนใช้ หรือว่าใช้ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะคะ เอาที่คีย์บอร์ดไปง่ายกว่านะ แล้วก็เมื่อชี้เสร็จก็กด Enter มาแล้วนะคะ สามารถใช้ลูกศรในการเลื่อน แทนที่รีโมทได้เลยนะคะ อ่า วันนี้ เราสามารถจะเลือกได้ค่ะ ถ้าเราเข้ามาถึงเราเรียนวันแรกเราเลือกรายการแรกนะคะ วันที่สองก็เลือกรายการไป ส่วนของน้องเนยเรียนมาวันที่สามแล้ว ก็สามารถจะชี้วันที่สามตรงนี้นะคะ คำว่ามีใบงานจริงๆ เวลาเรียนจริงๆ คุณครูจะให้ใบงานมานะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราเรียนล่วงหน้าเราอาจจะให้ดูผ่านๆไปไม่ต้องทำจริง หรือไม่เราก็ทำในสมุดก็ได้นะคะ เมื่อชี้ถึงตรงนี้เสร็จก็กด Enter ค่ะ สำหรับคนที่มี smart tv แต่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าซื้อคีย์บอร์ดมาก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็เป็นการพิมพ์ในนี้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่พิมพ์ยากหน่อย ต้องใช้รีโมทในการพิมพ์อะค่ะ พิมพ์ได้นะ พิมพ์กับรีโมทได้นะคะ แต่ว่าจะยากกว่าหน่อยนึง มาถึงเลื่อนมาที่ตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นมาแล้ว Play Video กด Enter ได้เลยค่ะ สามารถขยายเต็มจอได้ที่มุมบนขวานะคะ ขยายเต็มจอ แล้วก็ สามารถจะเอารีโมทไปแล้วก็กด stop ไว้ระหว่างที่ลูกยังไม่เข้าใจเราอาจจะต้องอธิบายได้นะคะ กดปุ่มนี้ เดี๋ยวนะ กดปุ่มนี้นะคะ เพื่อ stop วิดีโอไว้ก่อน แล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เล่นต่อนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ